สวัสดีจ้า สวัสดีสบายดีสุขุสุขคนพบพอกันอีกแล้วจ้า พี่น้อง พอกับฟอล่าหลักกินนี้ก็สวยกันยังคนสร้างกระหลายพี่น้องพบพอกันยามบ่ายๆเมื่อนี้นางสิเสนอเมนู ตำปีจ้าพี่น้องตำปีกินสมแซ่บๆยามเที่ยงเที่ยงอุปกรณ์เขาก็มีปีกล้วยจ้า เก็บมาจากสวนสดๆตะไคร้ก็เก็บมาสดๆจ้ามะนาวก็เก็บมาแล้วจ้าไม่ได้ซื้อแล้วจ้า ผัก กระถิน ผักกระถิน ก็เก็บมาใหม่ๆจ้า บ่ได้ซื้อแล้วจ้าพี่น้อง ไปหาเห็ดมาก็เลยเก็บมา สวยๆให้นั่นละจ้า วันนี้นะก็สิมาเสนอเมนูตำปีพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันว่าสิเป็นจั่งใดตำปี สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้นะก็กำลังสิ ตำ ตำปีกล้วยพี่น้อง ก็สิมีปีที่หั่นแล้วดิพี่น้องปีกล้วยจ้า ก็มีตะไคร้นี่แหละค่ะอุปกรณ์ของนาง ตากระเทียมให้แม่ดูตะ
อืม
หัวกระเทียมหนูจักอยู่บ่
อืม
เอาหัวขาวๆให้แม่ด้วยนะไปมาอีก อากาศสิตับปีจ้ะพี่น้องมาเด้อมาตับปีแล้วกันนะ กินตับปีด้วยจ้ะ ใส่ตะไคร้ลงไปจ้ะ
เฮ้ยมันกินทำไม กินแล้ว เราสิโผ ว้าวแกสิโผ แกกินแล้ว
ก็ใส่ปีลงไปจ้ะพี่น้อง
ต้นหก
สูตรนางน่ะใส่ปีด้วยนะจ๊ะว่าหล่นคก หล่นก็สร้างมันใส่เบิดหล่น เดี๋ยวเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะน้ำปลาแดกก้าปลาแดกยังวะ ปลาแดกยังกระสร้าง สิบนัว ก็น้ำมะขามเปียกจ้า ก็ออกรสชาติสมๆคือตำกล้วยแล้วพี่น้องมันจะแซ่บ ตำคือตำกล้วยแหละพี่น้องตำปีอะไรบ่เคยกินกันเลย ใส่ปลา
ปีกับปี
น้ำตาจ้า
ปีไก่พ่อปีเฮา ทำเบิ่งเสือแอบ น้ำตาล
ก็มะนาว แซ่บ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 ตะเพชรแซ่บแซ่บก็ถึงสวง พี่น้องมาเบิ่งตับปีแซ่บมันบ่เคยกิน บ่ได้เคยกินก็คอมเมนต์มาเด้อจ้าตับปี พี่น้องมาเบิ่งสีสันมันสุดแล้วนะ เบิ่งสีสันมันจ้าพี่น้องไปตะกินบ่จ้าตับปี ตำก็ตำคือตำกล้วยแหละพี่น้องพอได้เคยตำ แซ่บ เพอเพอแซ่บกว่าตำกล้วย พอจะบ่แซ่บลืมใส่แป้งนัว ไปตัดแป้งมาฮะ
อะไรเนี่ย
ต่อไปตามมาลืมใส่แป้งนัวจ้าโอ้ยคนตำกับไปแล้วสมองสมอง พี่น้องเสร็จแล้วเราก็จะตักจ้าพี่น้องไปแต่แซ่บบ่
แม่ เฮานี่เบิ่งแม่เจ็บ
นี่ ตำปีกล้วยแซ่บๆจ้ะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยจ้าแถมกระปุกปลาแดกหนึ่งปุกจ้ะนี่เด้พี่น้องปลาแดก
มา
สองปุกนี่สามพันบาท
มาแม่
เอ้ยนางเพิ่นสั่งพี่น้องเอ้ยสั่งเสร็จแล้วพี่น้องตำปีกล้วยพี่น้อง มันก็สิคือกับตำกล้วยรสชาติแต่ว่า ในความรู้สึกนางว่าแซ่บกว่าตำกล้วยได้นางหมักกิน แซ่บกว่าตำกล้วยจ้ะพี่น้องผักแก้มก็สิเป็นผักกระถินจ้าเก็บมาจากต้น ผักกระเนียงก็อยู่นี่แหละ นอนน่ะสิผักกระเนียงอ่อน ผักกระเนียงอ่อนคุยอย่างเลิศ ไปจับพี่น้องมากินตับปีน้ำกันได้จ้าตำปีกล้วยแซ่บๆจ้า แซ่บๆนัวๆจะพี่น้องครับบ่เคยตำมาตำคล้ายๆกับตำกล้วยแหละแซ่บคือกันพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้อง พี่น้องมาเด้อมากินตำน้ำกัดจ้าตำนี่
สบายดีจ้า
บายป่าลุง
สบายดี
สบายดีสบายดี ลบกล้องสบายดี ตอนจัดกระลบกล้องพี่น้องมาเด้อมากินตำปีน้ำกันแซ่บๆจ้า
พี่เมย์รูปกล้อง
กิน
อืม วิวเอ้ย
มันจะงัว
มาไหม
มันไม่เกยแซ่บได้ นะ
คือว่าลงมา
หึ แฮมาเอาลง
ดำหน้าแรงบ่
เรา
อืม
เรากี่ตัว
หึ
เรากี่ตัว
เรามันเป็นคนก็ตามมันแล้วมันคือสีดำไว้ก็ มันแดด
อย่าพลอยออกมาได้
ฮะ
อย่าพลอยออกมาเลยบอก
แซ่บพี่น้องมามากินน้ำกันจ้าตำปีกล้วยแซ่บๆ
แล้วไปใส่
แล้วเขาบ้าน
ไม่รู้อ่ะ
มาพี่น้อง สิแหละเมื่อยๆก็อยากกินส้ม ใจอยากกินมะข้อเลยครับบ่มี
นายมืดเหรอ
ของเทียมต่อแคมกับเบิดเลย
เนาะ
นายมืดจะมาสุกเลยจ้ะ
เหมือนเบิดแต่บ้า
เก้าโมงตอนเราว่าใกล้สุกแล้ว
ดอกปะ
เด้อ
เบิดแล้วเขาว่ามันนะ
นะฮะกับผมก้นมาคอยไปนะ
เออมันเบิดแล้วป่านนี้นะ
หน้าเฮาเนาะเขาฮ้อนหลายจนบ่เป็นเนาะ บ่เป็นจักปีแล้วบ่คอไงอะ
ขี่รถไปเบิ่งมัน
ยังบ่โคตรสูงดิ
ต้นใด
ต้นไหนาดิ
เหี่ยวบักหลายนะ
บ่เป็นบ่
ขอดูอ่ะ
อืม
เป็นสองสมัยเลย
มาข้อคนหานมันหลายมันก็บ่เป็น
ข้อตัวนี้ยังบ่เป็นอยู่แม่
โอ้โหแขน
เบิดพอแห้งก็
เดี๋ยวพี่น้องมากินตำส้มน้ำกัดจ้าตำปีกล้วยจ้า
ทำไมจ้ะ
เชื่อไหมครู
แม่เอาหน้ามาให้กินไง
ไม่เคย ลีลานะเอิญเขาไม่เห็น
อมกอกก่อน
กินอยู่ตารางเถียงพี่น้องเอ้ยเตียงก็แคบๆ
จะไปเห็นอาเขียวสั่งอาเขียวแล้วมาให้กับเขา
เอาอยู่ใส่หรอ
นาอันนั้นเด้
ส่งต่อให้
นามันเขาเป็นเด้
มาขอนะ
พี่กายนี่เขาก็ไปเอา
เออเออว่าอาจารย์
อยากกินส้วมข้อ
อยู่อยู่หน้าโคกนะ ห้านัน
หลายบ่
อยู่ในช่องเกิดไปเอาว่ามาบักหลายหนึ่ง เจ็บ เจ็บ อะไรวะ
โมให้กินในวิว
ฮะ
โมให้ปัดกระไพกินแน่
เราไม่ได้เอามา
แล้ว มีฮอตสมหมักสั่ง เอาหมักสั่งมาคุยแบบนี้โอ้ พอได้เคยกินหมักสั่งจ้า
ไปใส่นะ ว่า ไปซื้อหมวกไปเลยนะ สีแดงหน้าไปซื้อหมวกด้วย โอ้โหยานดำมัน
ดำนาจนเสียแล้วครับไอ้ซื้อบอมาใส่ ยอมมันเลย
เอาเฮาได้ของเพลง
ที่นาของอาจารย์นะที่เรา
ดำนาแรกเป็นธงซื้อบอมมาให้
คม
ก็ยังอยู่คือเก่าผม
ตัดเองสิหนึ่งมัดไปได้
ชื่อว่าอยู่ไงนะหมดน้ำหมดมือหมดเป็น
มันก็ขมเลยแหละ
พี่น้องก็ฝากบรรยากาศเพียงเท่านี้นะจ้าพอกันคลิปหน้านะจ้าพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์นะจ้า
แต่
สบายดีจ้า
คุยให้บ้านป้าลูก